เฮ้ย อาจารย์ไม่เอาดิ โอ้ยอาจารย์
วิธีการดักจับแมลงมีเทคนิค
เนาะมีเทคนิคด้วย
อ่าแต่เดี๋ยวเราค่อยดูเทคนิคตรงนี้เป็นต้นอะไรแม่
ไอ้ mini cos ค่ะ สลัด mini cos
อ๋อก็คือเป็นต้นกล้า
ค่ะ
อืม
เราขายต้นกล้าด้วย
ขายด้วยค่ะ
ต้นกล้านี้ต้นละเท่าไหร่
ต้นละหนึ่งบาท
อุ้ยไม่แพงนะ
เฮ้ย ไม่แพงเลยค่ะอาจารย์
อุ้ยไม่แพงนะต้นกล้าต้นละหนึ่งบาท
ใช่ค่ะ
เจ้าอื่นสองต้นหนึ่งบาท
เอาเฮ้ยเอาแพงนะเจ้าอื่นแพงนะอาจารย์
ใช่เจ้าเจ้าอื่นใช้เคมีไง
เออ อ๋อ
เจ้าเรานี่ไม่มีเคมงเคมี
ค่ะอิน
ฉีด ดี ดี ที อย่างเดียว
อุ้ย
ไม่มี ดี ดี ที ไม่มี
ไม่มีที่นี่ใช้วิธีการดักจับแมลงมีเทคนิค
เนาะมีเทคนิคด้วย
อ่าแต่เดี๋ยวเราค่อยดูเทคนิคเราดูต้นกล้าก่อนต้นละหนึ่งบาทใครสนใจติดต่อน่านน้ำศิษย์อาจารย์โชได้เลยเอาไปปลูกที่บ้าน
อ่าได้ค่ะ อืม ค่ะ
ปลูกเสร็จเอาไปเลี้ยงเลี้ยงเสร็จพอโตเสร็จเอาผักไปขาย
อ่าใช่ค่ะอาจารย์
ได้กำไรงดงาม
อืม
ที่นี่อ้าวเป็นต้นกล้าแล้วหลังจากเป็นต้นกล้าแล้วต้องไปเพาะตรงไหนต่อแม่
ตรงนู้นค่ะ
อ้าว เดินตามคุณแม่ไป
แล้วก็มาลงอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อพอนั้นเสร็จมาลงตรงนี้
ตรงนี้
ก็ใส่ในถุงดำไว้
ใช่ค่ะ นี่คือก้าบรอกโคลี
อืม
ต้นกล้าบรอกโคลี
อ๋อต้นกล้าของบรอกโคลีแต่ไม่น่าบรอกโคลีคือจะไม่ให้สาวพราวเนี่ยมาโวยวายในโซเชียลได้เลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอะคะอาจารย์
บล็อกเกอรี่
เฮ้ย
บรอก
บล็อกเกอรี่
บรอกโคลี
บล็อกบล็อกเกอรี่ก็คือบล็อกสาวพราวบล็อกสาวพราวไม่ให้มาวุ่นวายในโซเชียลบล็อกเกอรี่เพราะสาวพราวเป็น
กะหรี่เอ้ยอาจารย์ไม่เอาดิ โหทำให้เคลิ้มตลอดเลยอะ
เอาซูมหน้าหน่อยเมื่อกี้พูดอะไร พูดอะไรเมื่อกี้
กะหรี่
และนี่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 วิธีดักจับแมลงของที่นี่อ่าใช่ไหมแม่
ค่ะ
นี่ดักจับแมลงขวดนี่คือขวดอะไรอ่ะ
เอาต้องนี้ต้องต้องให้พ่อตอบ
ขวดน้ำนะขวดน้ำเปล่าๆนะ
คือเอาขวดน้ำเปล่า
ครับ
เสร็จแล้วเอาอะไรนะ
เอาสเปรย์ที่ ซื้อจากตลาดมามันเป็น มันเป็นสเปรย์ทำให้แมลงจับ
อ๋อ
แล้วมันติด
อ๋อมันจะเหมือนมีกลิ่นล่อ
เออกินรอบเหมือนมันกิน
แมลงเข้ามา
กลิ่นมันหอม
กล้วยกล้วยหอมอ่ะ
หอม
อ๋อกลิ่นกล้วย
อ๋
เหมือนกล้วยหอมเลย
หอม
อ
อ๋อแมลงก็จะเข้ามา
เอามามัน
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้ไปกินผัก
เออ
อ๋อ
อ๋อ
รู้เคยเป็นแมลงมาก่อน
อุ้ยเคยเป็นมะเร็งไม่ได้เสียใจ
เคยเป็นแมลงมาก่อน
ถ้ามันจับมันก็มันติดละติดแล้วก็ออกไปได้อะ
อ่า
ตาย
อ๋อ
จะเนี่ยทำอย่างนี้เยอะแยะ
ทำไมไม่พ่นยาฆ่าแมลงไปเลยอะคะจะได้จบจบไปเลย
มันมันไม่ไหวอ่ะ เราจะตายก่อน
อ๋อเหรอคะอ๋อจริงนะ
แล้วคนแล้วคนกินก็เป็นโทษด้วย
เป็นโทษด้วย
มันบาปมันได้ถ้าเกิด
อ๋อ
น่าเป็นบาป
เอายาฆ่าแมลงให้คนอื่นกิน
เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพ่อกินเองดีกว่า
เฮ้ย
หมายถึงผักปลอดสารพิษพ่อกินเองพอกินแล้วตัวเองปลอดภัยก็ให้คนอื่นกินต่อ
อ๋อโอเค อ๋
ใช่ใช่
เหมือนแม่นี่แหละพ่อก็แบ่งให้คนงานกิน
อ ค่ะ อืม
แม่
แบ่งผักกันเหรอคะอาจารย์
แบ่งแม่
<laughs>
แบ่งแม่ ให้ไปสอนคนงานแล้วทำกินกัน
อ๋อ
ทำมาหากินกันอ่า
อื ม
คืออะไร
เครือไหลอ่ะเป็นเครือไหลทั้งเหนือเขาเรียกเครือไหล
เครือไหลเหรอ
เมื่อเมื่อก่อน คนมันไม่มียานะเครือไหลเนี่ยเขาจะเขาจะขุดขุดขุดออกมาแล้วก็เอามาทุบทุบทุบแล้วมาแช่
ถ่ายวิดีโอพัดอาพ่อ ของ
พ่อต้องเอาไปผสมน้ำยี่สิบลิตร
ผสมน้ำเนี่ยเนี่ย
ต้องหมักใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คุณพ่อ
อ๋อ
มันหมักได้เจ็ดวันก็ทำได้แล้ว
เฮ้ยหมัก
อืม
มันเรื่อยเรื่อยเรื่อยไป
น้อยนะ
น้อยค่ะระยะเวลาก็ไม่ได้นาน
ระยะเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์
ก็
ค่ะ
ใช้ได้เลยอ่ะ
แค่ เขาเขาเขาทุบทุบทุบเราไปแช่น้ำปลาก็ตายแล้วนะ เนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนฆ่าไอ้พวก
อืม
พวกแมลงอ่ะพวกปลา
อืม ได้ผลเร็วแล้วก็ไวด้วย
มันจะมี
ค่ะ
มีมีตามเขาอ่ะพวกในเขาเอา
อืม
อัน
ซื้อซื้อ
อันนี้คุณพ่อแบบว่าเรียนรู้เองหรือว่าไปเรียนรู้จากที่ไหนคะ
ข้อ ไอ้หนังสือการเกษตรเขาก็บอกเนาะที่ทำเป็น
อืม
ทำเป็นผักอินทรีย์อ่ะ
อืม
อืมเขาบอกไม่ให้เราไว้หนวดดิบอกไว้
ไม่บอก
ไม่บอกเราไว้เองของเรา
เราไว้เอง
เป็นสไตล์ค่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่ไม่เกี่ยวกับการเกษตรเลยแต่สงสัยทำไมแกไว้หนวดหรือว่าแกเอาไว้ไซแม่
อ่าไม่แน่อ่าไม่แน่นะอาจารย์อ่า
ไม่แน่นะจักรจีจักรจีเวลาหอมอะไรแม่เวลาหอมแล้วจักรจีไหมแม่
ไม่ไม่หอมกัน
เอาไม่หอมกันเหรอ
แก่แล้ว
แก่แล้วเหรอโอ้ยแก่ที่ไหนยังสาวหน้าตึง
อ๋อ นั่นน่ะสิคะ
นี่หน้าแม่เลยดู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 แม่เวลายิ้มเห็นไหม หน้าแม่ของนั่นน้ำหน้าตึงกว่าสาวพราวอีก
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์เลย
ขอบคุณเลยอ่ะ อืม
เอาจริงหน้าตึงกว่านะพราวในหน้าเหี่ยวแล้วอายุเท่าไหร่เองสามสิบ
สิบกว่า
สามสิบ
แม่อายุร้อยแปดสิบปียังหน้าเด็กเลย
ตายแล้ว ร้อยแปดสิบปีเลยเหรออาจารย์
เอาหลังจากตรงนี้แล้วตรงไหนที่ว่าขายได้แล้วแบบไหน
เอาไปทางโน้น
ในสวนค่ะ
ของในสวนโอ้ในสว้นโอ้สวนนี้
โอ
ดูดีมากนะ
ใช่ค่ะอาจารย์อันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำกันเองเลยเหรอคะ
มีคนงานด้วย
เข้าแล้วสดชื่นเลย
อ๋อ
ใบแมงลัก
อืม
ไอ้แมงลักที่มันเป็นเม็ดๆนั่นเหรอ
ค่ะ
โหแบบเดียวกัน
อันนี้ใส่แกงส้มทางเหนือ
แมงลักที่ว่าเวลานั้นปุ๊บมันออกมาแล้วเป็นสีจุดดำๆนั่นเหรอแบบเดียวกันไหม
ไม่ไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันอ๋อ
นี่นี่กลิ่นหอมเป็นของทางเหืนือ
อ ม
อ๋อถ้าเป็นไอ้แมงลักจุดสีดำๆไม่ใช่ต้นแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยกางเกงในสาวพราวอ่ะตัวสีขาวชอบมีแมงลักขึ้นจุดดำๆอ่ะมันทำมันเป็นแบบนั้นอ่ะพราว
เฮ้ยหรือว่ามาจากต้นอันนี้หรือเปล่า
เออมันดูเปไปติด
ใช่อาจารย์
จุดจุดดำๆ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 เต็มเนี่ย
ทางเหนือภาษาเขาว่าใบก้อมก่อ
ใบก้อมก้อ
ใบก้อมก่อ
อ๋อ
อืม
แล้วไอ้กางเกงในสาวพราวยังไม่เคลียร์เลย
น่าจะเป็นรา
แม่พาเราไปกันก่อนแล้ว
น่าจะเป็นราอาจารย์
ใบก้อมก่อ
เอาไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้จุดจุดแมงลักเหรอ
รารารา
เอา เอาราขึ้น บอกไม่ได้ตากแดด
ไม่ได้ตากแดด
มันมันอับนะ
ใช่พอพอเราใส่
ถึงว่าเวลาสาวพราวเดินผ่านตรงรถตู้เหม็นอับอับ อับชื้นนะ
<laughs>
คะน้าเห็ดหอม
ตามสายไปเลย
อ้าวแม่แล้วทำไมถึงต้องปลูกตรงนี้มันยังต้นเล็กอยู่เลยอ่ะ
ถ้าปลูกเล็กๆมันจะได้ขึ้นแล้วโตขึ้นมันจะเหมือนตรงนู้น
อ๋อ
ตรงนู้นกินได้แล้วตรงนี้ยัง
อ๋อ
นี่ผักอะไรคุณแม่
คะน้าเห็ดหอมค่ะ
คะน้าเห็ดหอมเหรอ
ค่ะ
โอ้โหเคยเคยได้ยินไหมคะน้าเห็ดหอม
ไม่เคยได้ยินอาจารย์
ตรงนี้ต้นเล็กต้นใหญ่อยู่ตรงโน้นค่ะ
อืมค่ะ
พร้อมกิน
อ๋อเอาไปดูต้นใหญ่ที่เป็นยังไงบ้าง
ไปดูต้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะดุดตานี่มีพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัย
อาจารย์เล่นมุกเหรอ
นึกถึงพวงมาลัย สะดุดตาเห็นดอกดาวเรืองไม่ได้นึกถึงพวงมาลัยทุกที มีต้นดอกดาวเรืองด้วย
อ่าค่ะอาจารย์
ปลูกอยู่ในเกษตรอินทรีย์ของเรา
ค่ะ
โอ้โหเป็นเกษตรสวนผสมเลยเนี่ย
อืม
นี่ของแท้เลยเดี๋ยวต้องมาอยู่ฝั่งนี้
แมลงกลางคืนกลิ่นเขาจะออกอ่ะ
กินเขาจะออก
อุ้
ใช่
ย
นี่ไล่ละไล่แมลง
เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
ปลูกดอกดาวเรืองไล่แมลงด้วย
อืม
โอ้โห เอฟ ซี จากจังหวัดอะไร เอฟ ซี จากจังหวัดอะไร
อ่า
กดไลค์กดแชร์ให้เอฟด้วย
อ่า
เอฟ ซี จากจังหวัดอะไร โอ้โหบรมเทิมดูดอกสีดอกดาวเรืองมันใหญ่ขนาดนี้นะโอ้โหเดี๋ยวเราจะไปปลูกดอกดาวเรืองแล้วเอาไปแจกแจกแจก
โอ้ยอาจารย์ อันนี้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์
เทคนิคก็คือว่าเอาดอกไม้เนี่ยกลิ่นหอมๆมาล่อแมลง
ค่ะ
ดึงความสนใจมา
อ๋อ
นอกจากที่พ่อได้ทำขวดน้ำและให้แมลงมาติดกับดักแล้ว
ค่ะอาจารย์
ขวดน้ำเปล่าๆเนี่ยแล้วตัด
อ๋อ
หลังจากกินน้ำแล้วทิ้ง
กินแล้วกินน้ำแล้วเราเอามา
ไม่ได้ทิ้งเอามาใช้
ตัด
ขวดน้ำเปล่ามันตัด
ประโยชน์
เปล่ามาตัด
อ๋อตอนแรกคิดคิดอีกแบบหนึ่งเลยคิดว่าเนี่ยขวดตำรวย
โอ้โห
ไปห้าม
ขวดตำรวยรู้จักไหม
ห้ามกลับนะ
ห้ามกลับห้ามกลับห้ามกลับ ห้ามกลับห้ามผวน
ห้ามหวนกลับ
ห้ามผวนไม่ห้ามกลับถ้ามึงพูดอย่างนี้มึงห้ามกลับแล้ว อยู่ที่นี่นะ ขวดตำรวยเฮ้ยรู้ว่ารู้ว่า
ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ โอ้โหนี่เต็มเลยนะโอ้โหนี่บรรยากาศดีมากที่นี่นะ
ใช่ค่ะอาจารย์มันสดชื่นนะคะ
สดชื่นไม่เหมือนอยู่กรุงเทพนะ
ใช่ค่ะ
มีแต่ควันพิษ
ใช
มลภาวะเป็นพิษก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะ
่ ค่ะอาจารย์
หูฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม ก็เพียบ
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะกรุงเทพอ่ะ
อืมค่ะ
เชียงใหม่ก็บางอำเภอเยอะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ที่นี่เชียงราย สองจุดแปด
ค่ะอาจารย์
แล้วนะพี่
โอ้โหมากกว่าเดิมอีก
สองจุดแปด ก็ไม่มี สองจุดห้า ก็ไม่มี
อ๋อ
เอออากาศดีมากดูหน้าตาแม่นั่นน้ำนี่สดชื่นพ่อก็ยังดูหนุ่มหล่อเฟี้ยวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดดูนี่ทำทรงผมดูเห็นไหม ทำทรงผมของพ่อนี่เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าทันสมัยขนาดไหน
เพราะทำไมอาจารย์
อปติโทปติเทเทนะอปัตอัจยาอปติเทเทคืออปติโทอปติเกิดเกิดเกิด แม่ถูกใจมากเลย ดูดูดูเออก็ถูกใจมากเลยแม่ไม่ถูกใจอ่ะเหมือนเหรอ
อันรุ่นให้เต้น
เราเลยเต้น เลยเต้น เหมือนได้เหมือนได้
เหมือน
เหมือนเหมือนเหมือนเลย มีคาถาไหมคาถา
ไม่มี
ตรงนี้ผักอะไรแม่ นี่มีผักสลัดด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหมีผักสลัดด้วยดูสวยงามมากเลย
อันนี้สลัดแก้วค่ะ
อืม
ตรงโน้นตรงโน้นแปลงปุ้นกับงาม อันนี้ ต้นกล้าที่เราเห็น
Baby cos
baby cos อะตรงเนี้ย
Baby cos
ผักที่มีเนี่ยที่เนี่ย บางชนิดเป็นผักที่ราคาสูงที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่ธรรมดา ตรงไหนเหมือนเห็ดหอมพ่อ
เนี่ยมันเป็นดอกดอก
แล้วทำไมพ่อเขี่ยเหมือนเขี่ยของแม่มากกว่า เขี่ยไม่เขี่ยเหมือนเห็ดหอมเลยเขี่ยเหมือนเขี่ยของแม่
อันนั้นมันลืมมาแล้ว
อ๋อลืมไปแล้วเหรอ
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วเออเวลาไป
แสดงว่าเคยเขี่ยอยู่
เขี่ยอยู่ตอน <laughs> ตอนตอนนี้ไปเขี่ยแถวคาราโอเกะ
อุ้ย
ที่สามารถตัดกินได้ค่ะ
เฮ้ยแม่ตัดโชว์เลย
อุ้ย โอ้ โห
ไม่เอาไปขายที่โรงพยาบาล
อันนี้กินได้เลยไม่ต้องล้างเลยนะ
กินได้ค่ะ
สาวเราจัดเลย
แต่ว่าใช้ปุ๋ยแบบอินทรีย์ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่กินให้ดู ไง
เอาแม่กินให้ดูได้ไหม
โอ้ยแค่
เอาสาวพราว ไม่เชื่อต้องไม่สวดเอาแม่ให้สาวพราวกิน
อืม เนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้สาวพราวกินเลยแม่
กินได้
อ่าเดี๋ยวกล้องซูมเลย
ไม่แต่ว่าปกติแล้วปุ๋ยอินทรีย์จะมีขี้วัวขี้ควายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรออาจารย์
อันนี้มีแต่ขี้พ่อกับแม่
อ๋อค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
สองคนอ่าแล้วก็เราเราแถมด้วยอย่าเพิ่งกินนะ
โอเคค่ะ
นอกจากขี้พ่อกับแม่นั่นน้ำแล้วยังมีขี้คนงานทุกคนด้วย
อ่า อ่ะยิ่งสบายใจเข้าไปใหญ่
รวมอย่างนี้
เดี๋ยวเช้าค่ะไปเช้ากินค่ะ
แต่แต่ตรงแกนกลางอาจจะเป็นขี้นั่นน้ำหยอดตุ่ม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะแม่ baby
ที่คอร์สค่ะ
baby cos นี่แต่ดูความกรอบก่อนเนาะอาจารย์
อ่า
อืมกลิ่นหอมนะ
อันนี้
เอสกรีน
เอา
อืม
กอบวับ
กรอบมาก
วับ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 
อาจารย์คะ
กรอบมากค่ะ
วับจำไว้นะต่อให้เรามีโชคลาภแต่ถ้าสุขภาพเราไม่ดี กินผักที่มีสารเคมีมีสารพิษชีวิตเราจะหาไม่
อืม
แต่ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีโชคลาภไหลเวียนดีเข้ามา เราก็จะมีเวลา เอาไปใช้เงิน
อืม
ถ้าสุขภาพไม่ดี เราได้โชคลาภมา เราจะได้ใช้เงินไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้จุดเริ่มต้นที่ดีต้องกินผักปลอดสารพิษก่อน
อืมจริงค่ะ
จริงไหมจริง อ้าวเพราะฉะนั้นใครได้รับความรู้วันนี้แล้วนำกลับไปปฏิบัติ ไม่ต้องรอเวลา
ค่ะ
ไม่ต้องคิดว่าจะทำอะไรดี ทำเดี๋ยวนี้ปฏิบัติเดี๋ยวนี้จะรวยเดี๋ยวนี้แล้วพบกันในครั้งหน้า กับโชพราวด์ทัวร์ โชพราวด์ทัวร์ โชพราวด์ทัวร์เกษตรปลอดภัยไร้สารพิษเย้ อืมวันนี้เอาอะไรมาให้นี่
เอาผักจากสวนค่ะ
สวนของเราเอง
ค่ะสวนของ
อ๋อที่ว่าไปถ่ายทำนะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้อาจารย์จะเดินทางกลับก็เอาผักมาให้
ใช่ค่ะ
มีผักอะไรบ้างอ่ะ
นี่มีสลัด
ไหนดูสิ
มี butterhead ค่ะ มีนี่สลัด
ไอ
cos อันนี้ อันนี้ butterhead ค่ะ
อันนี้ butterhead
ค่ะ แล้วก็มีสลัด cos
อืม ผักสดนี่ผักปลอดสารพิษหมดเลย
ค่ะ แล้วก็มีข้างล่างอีก
ไม่ใช่สารเคมี
มีสลัดแก้วอยู่ข้างล่างค่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
ก็มีฟิลเล่ค่ะ
โอ้เยอะแยะเต็มตะกร้ามาเลย
<laughs> ฟิลเล่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็กวางตุ้งค่ะ
นี่ภาษาเหนือเขาเรียกอะไรที่ใส่ผักนี่
ก๋วย
ก๋วย
<laughs> ก๋วยก้าค่ะ
อ๋อก๋วยก้าก๋วยก้าหรือว่าหัวก๋วย
ก๋วยก้าค่ะ <laughs>
นี่ถ้าเป็นภาษาใต้เรียกช่านี่ช่า
ค่ะ
ช่านี่เอาช่ามาใส่ผักนะ
<laughs>
แล้วอันนี้มีอะไร
อันนี้ผักกาดหอมแล้วก็มีต้นหอมอะค่ะ
อ๋อโหมีเยอะเลย
แล้วก็มีกระหล่ำกับคะน้าเห็ดหอมค่ะ
อ๋อ
ที่ข้างล่าง
เสียงอะไรร้องอ่ะ เสียงอะไรร้องเมื่อกี้แหวะแหวะแหวะเสียงอะไรร้อง
แกะ
แกะเหรอ
แกะค่ะ
เสียงแกะร้องเหรอ
แกะร้อง
ทำไมมันถึงร้องอ่ะ
หิวนม
หิวนม
ค่ะ
อ๋อ หิวนม จริงๆน่าจะให้แชมเปญไปให้แกะกินนมนะ
ทำไมอะคะ
ก็แกะร้องเวลาหิวนมร้องแหวะ แหวะเหมือนเรียกแม่นะถ้ากินนมแชมเปญนี่มันจะเรียกเสียงไปอีกแบบหนึ่ง
เรียกว่าอะไรคะ
เออ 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 ถ้ามันกินนมแชมเปญมันร้องแบบนี้ไม่รู้แปลกนะ
อืมไม่รู้นมเล็กไหมคะ
อุ้ย มันมันมีสองอย่างไหม
อ๋อไม่ก็
ไม่นมเล็กก็นมเน่า
ไม่ก็ อ๋อ
ใช่ไหม กำลังกำลังหิวนมแหม แหม แหมพอกินนมแชมเปญปั๊บ เออ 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 พอร้องสุดทางปุ๊บ จัดเลยแกะเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเจ้าของนี่เลี้ยงแกะบอกเขาอย่าจะมีให้กินนมแชมเปญนะ รู้ไหม
ค่ะ
เออเราสนิทกับเจ้าของรีสอร์ทไหมเขากินไม่ได้นะเข้าใจไหมสงสารแกะมันเนาะ
ค่ะ
บางทีการเนี่ยถูกจับได้นะทำร้ายทำลายสัตว์เนาะ
ค่ะ
คือเป็นการทรมานสัตว์ไง ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยน่าสงสารแกะ นึกสภาพแล้วเมื่อกี้นี่ นี่ผักนี่ มูลค่ากี่บาทเนี่ยจริงๆแล้วถ้าขาย
ร้อยค่ะ
หลักร้อยโอเคมูลค่าหลักร้อย
ค่ะ
แต่ว่าเอามาให้อาจารย์ฟรี
อืม
ฟรีแต่อาจารย์ไม่ชอบรับของใครฟรีไอ้ จัดให้นั่นน้ำไปอันนี้ผักหลักร้อยเราให้หลักพัน อุดหนุน สวนของนั่นน้ำไป หนึ่งพันบาทไง ให้เงินเกินราคาผัก
ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์
จ้าขอให้นั่นน้ำโชคดีนะเดินทางปลอดภัยค้าขายดีมีกำไรกิจการเจริญรุ่งเรือง